เปิดไฟมาทางไหนอามกัน ห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับที่จะมาหับกราบขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญเอาเอาเอาอามอามเฮ้ย อามโอ้ ปู่ปู่ขุนหาญเปิดประตูต้อนรับเลย ให้พ้นจากความทุกข์ความยากเพื่อเป็นท่านบารมีให้กับลูกกับหลานให้กับ เอฟ ซี
พ่ออื้อ อะไรอยู่วะ สองเจ็ดท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่สองเจ็ดวะ
ถูกแตกปังแตก ไม่ยัง เอ้า ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เออไฟกับ มาแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับผม
มาวิน Channel บ่าวเขียด
วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยนุมาคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนเซนแล้วแล้วก็บ่าวเขียดนะครับท่านผู้ชม
โรงแรม
จะพาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อขอโชคลาภที่ศาลปู่ขุนหาญนะครับ
สวัสดีครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
สร้าง
ไปเดี๋ยวไปบอกทีมงานกันนะครับท่านผู้ชม
เปิดงานสิ่ง
มานะครับ ทีมงานท่าน
เดี๋ยวขอโรงแรมมาขอปู
ครับสวัสดีครับป้าต่อย
เอาครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี ทั้งป้าต่อยทั้งพ่อทองแหล่ทั้งหนุ่มอาร์มด้วยนะครับ
ห้าเจ็ดสี่ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อืม
เขาเรียกว่าห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อ่าทั้งเบาเขียดด้วยนะครับเบาเขียด
อ่าครับท่านผู้ชม
ครับผม
คือ งวดที่แล้วป้าต่อยเห็นเลขถ้วยแก้วที่เรามามาขอกลางคืนก่อน
เอ้า
แมน
ป้าต่อยเห็นเป็นศูนย์ห้าเจ็ด
อ่าใช่
เลขถ้วยแก้วหรือศูนย์เก้าเจ็ด
แมน
นะครับแล้วก็ ครั้งล่าสุดที่ผมมา เลขถ้วยแก้วห้าแปดหนึ่งห้าศูนย์ห้าแปด
อืม
ปังครับ
เอ้าเขา เต็มเลยตอนทั้งอิหยังก่อนทั้งลางบน
เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม
คุณหารนี่
ลางบนเลย
อืม
ว่าเป็นธรรมดาครับ ของแท้ของจริงเลยครับ
ครับ
ครับผม
ของแท้ของจริงเลยต้องพอต้องเรียนี่สามตัวสองตัว วันนี้ก็เสี่ยมที่อีก
อืม
นะครับเนาะ
เอ้า พอทองแหล่ นุ่มอามไอ้อันถ้วยแก้วเนี่ยเข่าทั้งสองถ้วยเด้
ตัวน้อยกับตัวใหญ่
แสงยัง ท่านผู้ชมแสงอะไรครับ
แมน
ไม่สวยหน่อยใส่
อะไร
แสงอะไรครับ
อาม
อยู่ไส
นั่นไง
เอ้า
อุ้ย อามยังงั้น
ตายหยัง ตาแมวตาแมว ตาแมว ตาแมว
อุ้ย โอ้ยน่ากลัวเลย เป็นตาย่านเถอะท่านผู้ชม
เอาตรงเด้ออาวิทย์เดี๋ยวเดี๋ยวบอกฟังเด้อ
ฮะ
มือมือนั่นเนาะ
อุ้ย
หลังจากอะไรก็จะได้บอก เกี่ยวเกี่ยวเอาไงแสงกระสือ
ฮะ
ไม่ดีบ่
แมนคือบอกสักกับคนเลยเอาเอาแต่ว่ามาเด้อ อีดีอาวินอีอันนี้จริงๆเล้ย
โอ
เบื้องหันนี่เบื้องหันใช่ใช่แสง นี่ได้ตัว
เรียกว่าหายไปได้บ่
ตัวมันตัวมันมันอยู่ที่ไฟอยู่ข้างมันก็คอยลงมา
อืม
แมนเห็นรอยเลยเห็นรอยเลย นะท่านผู้ชมไปท่านผู้ชม แมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเอาซะน่ากลัวเลยนะครับท่านผู้ชม
อันนั้นอันนั้นขอโทษแน่มื้อนี้
เอาจะหนาวเนาะมันนี่ไหม
หนาวบ่ก็พอท้องแรงผมสั่ง
บ่ได้บ่ได้ ที่บ่ได้เฮ็ดเป็นที่อ่ะ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีกันหมดแล้วไปไปวินเนาะ
สวัสดีคนมีเซน
ครับไปไปนะครับท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไป
มาขอโชค
ไปเนาะ
ใช่ละไอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้งของครบไปไหนจะต่อยไปอุ๊บ ของไปเซ็นไหวผู้ปัญหานำนะ
ครบแล้วไปเนาะค่ะ
ไปถือถือเอาสาได้ว่าเขียด ไปนะครับท่านผู้ชม
ตามตัวเนาะ
อืม
วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะมาขอต่อเลย
ครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สามสิบ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับที่จะมาหับกราบขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญโอ้โอ้อามอามเฮ้ย อาม เฮ้ย
ได้เลยนะ ว่า
จ้าจ้าเลยบ่หัน
ตรงๆเลยท่านผู้ชม
อาม
นี่กำลังสิว่าสิเข้าไป
โตหนาโตตาเลยครับกำลังงานของในบน
โอ้ เปิดไฟว่าท่านเลยอามกัน
มากเราครับ มากครับ
โอ้ ปูปูขุนหาญเปิดประตูต้อนรับเลย
เปิดประตูต้อนรับ
ไปนะครับ
ใจเย็นไม่ยังไม่ยัง
เอาให้พอทั้งแดง ไป
ยังยัง
ตาม
คือมีผาขาวมาอยู่นี่ นี่ไหม ผาขาวมาคือมามัดอยู่นี่
มันไม่หอยไว้ ลงลงลงคือเด็กลงทางให้อย่างเงี้ย
อืม
โอ้ มาก ดีมากงามมาก ขอตัวขอละ ที่
โอ้ลมลมยังแห้งเลยเขาต้องเลยลมแรงมากครับท่านผู้ชม
ตาเขา
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ก่อนนะครับ อ่ะปะถอยเตรียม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 ธูปเทียนเลย
ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภโอเคครับตามนั้นผมผู้ชม
เดี๋ยวนะครับ
ปู่ขุนหาญครับ
โอ้คือล่มเป็นตะยานถึงต้องมา ไปนะครับเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ผู้ชมนะครับทุกท่าน
ครับ
ช่องมา
นะครับผม
ขอตรงแนวรายงานตัว
นมอาเดียว
สวัสดีทั้งช่องหนุ่มบามด้วยนะครับผม
ค่ะสวัสดีช่องป้าต๋อย
ปล่อยให้ก่อน
ทางค่ะ
ผู้คนลุกเลยเดี๋ยววิ่งมันเปิดประตูมั่งหันเนี้ย
ป้า เนาะ
เปิดประตูต้อนรับเลยว่ะ
เห็นเห็นเลยเห็นเห็นเลยท่านผู้ชม
อาม จริงๆล่มมาจังสี่เด้
เนี่ย
ล่มมาด้านนี้
เดี๋ยวนี้ต้องเขาต้องใจนิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ทำใจนิ่งทำใจสบายไปนะครับท่านผู้ชมนะ
งวดนี้งวดนี้เป็นเป็น
คนลุก รถเขียด
คล้ายๆว่าเป็นสิให้ส่งท้ายปีเก่าตอนตอนรับปีใหม่เนี่ย
เมียนเมียนโอ้เดี๋ยวนั่งนี่ก่อน นะครับท่านผู้ชม
ที่ขอเพิ่นพิเศษไปโหลดบวช
หึ ปีใหม่เพิ่นสิบ่ได้หัวหมูซะบ่วันที่หนึ่งสามตัวเด้อ
ขอเพิ่นพิเศษไป เพราะว่ามันเป็น
พิเศษนี่ใส่ไข่ความปะ
ใส่พร้อมให้เพิ่นใส่ให้
อืม
ไข่ดาว
เรียบร้อยใส่ให้อย่างคักเลยปู
กด กด
คุณหาร
เออ
อืม
หึ
อะไร
อิหยัง
มันนักกระเดียมกินกันยังอ๋อเออนึกว่าอีหยังเถอะ
อืม อืม
ทุกเที่ยวนี่มันสิว่าวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
อ่า
ที่นี่มอวันที่สามสิบมันก็เลยพิเศษ
อืม
อืม นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็เลยจัดให้เป็นพิเศษผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อใส่ไข่ความพิเศษ
นะครับเนาะให้พิเศษเพิ่นให้ท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี
ครับ
นั่น
นุ่มอาร์ม เอฟ ซี มาวินป้าต่อยพอทองแลนะครับเนาะให้เป็นโชคได้ลาภของคนปีใหม่นี่แหละผู้คุณหารเพิ่นมอบให้เบิดละ
จิ้งจกทักเลย ทักเลยจ้า
ครับผม งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม คือ จะมีปู่ขุนหาญมาสองคลิปคลิปที่สองคือคืออามาเอง คลิปแรกที่มากับทีมกับทีมงานอีกมาคันครบเนี่ย เลขช่วยเกี่ยวที่เราทักเนาะ
แม่น
ศูนย์ห้าเจ็ดได้อาต่อยทัก
อ่า
ที่แรกเห็นเป็นศูนย์เก้าเจ็ด
อืม
อาต่อยว่าเก้านี่ที่เราเห็นเป็นเป็นหาตัวยังไงเด้
อืม
แม่น
อ่า นะครับ ตอนนี้นี่มาเขาเลขถ้วยแก้วอีกครั้งที่สอง
ถ้วยแก้วนี่เข้าทั้งสองถ้วยเลยนะ
ฮะ สองของถ้วยห้าแปด
ถ้วยแก้วไม่ถ้วยน้อยก็ถ้วยใหญ่
เออ แมน
อืม
ที่แรกเขาเบิ่งเขาซอเบิ่งถ้วยไง
แม่น
อืม
ข้อยได้เบิ่งแต่ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อย
บัดนี้บัดนี้พอต้องแลเห็นหยังอยู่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 ถ้วยแก้วน้อยน่ะกระปูบ่
อืม
แม่น
เออแล้ว
เออเขาได้เว้าเรื่องกับปูอยู่
เอ้าปู่ก็ยังว่าแปดนั่นเด้
แมน
กับปูก็ยังว่าแปดขาอยู่
เออแต่ว่ามันมีเลขอันเจ็ดห้าห้าเจ็ดนำบ่
อืม
แม่น
อยู่ในถ้วยแก้ว
มือนั่นเนาะ
แมน
อืม
นะครับท่านผู้ชม
คือเลขประจำตัวเพิ่นนี่ผู้คุณหารนี่โด่งดังนี่คือฉายาที่แหลกเลยคือ ห้าสามแปดแปดสามห้าเนี่ยนะครับเลขตัวนี้เป็นเลข
อืม
คือเป็นเป็นเลขเปิดตู้
สร้างขึ้นบางเขียด
เปิด
สาม
เปิดเปิดตัวปูเลยท่านผู้ชมถ้วย
ตัวปู่คุณหารจากถ้วยแก้วนุ่ม
สั้น
แก้วเลย
อามเป็นคน
แจกเลย
ทัก
นี่สั้นแบบนี้
ครั้งแรกเลย
ครับ
อ่า
เพราะว่ามันล่มมาค่ะ
ว่าเขียนเวลาจุดถูกมีสั้นเด้อเขียนเด้อ
นี่จับ
เอานี่เอาเอานี่
อืม
บ่เป็นตาอันเขียนนี่แหละเบิ้งข้างนั้น
อืม
มา
อืม
ไอ้
เออเออ
เบ้าเขียน
ต่อยเพิ่นเนี่ย เราเขียนแล้วจุดถูกก็ยังบ่ทันเป็น
บ่แม่นหรอก
บ่แม่นยาสูบบ่ทันได้
ตอนตอนเป็นตอนที่ต่อทูบเนี่ย
อืม
เห็นเป็นกล้องดากกะสิว่าได้เนี่ยฮะ
อืมอืม
อืม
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 กองดาก
อืม
เนี่ยบ่เบ้าเขียด
ว่ามันว่า อืม
ที่จำได้
อืม
ที่จำได้มีเลขประจำตัวนี่
ครับ
เออเออปู่พญาเต่าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อันนี้ไป
นั่นเลขประจำตัวเพิ่น
อืมหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม หนึ่งเก้าหนึ่งคือคือเฮ็ดให้ให้
ฮะ
นะ
ปู่พญาเต่านั่นดังเลยแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่าง
เออคือหนึ่งเก้า
คือ เป็นว่า
อืม
บ่อิหยังหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งคือเลขประจำตัวปู่พญาเต่า
อ๋อ ลูกแกเตา
ปู่ฤาษีกันเหล็กกะ อันอันแปดหกหนึ่ง
เอาท่านผู้ชม
เลขประจำตัว
อืม
เดี๋ยวมากราบมาไหว้บอกกล่าวโอ้เดี๋ยวผมต้องนั่งไกลๆเบ้าเขียนก่อนโอ้เห็นถูกอยู่รถเซ็ตเซ็ตเนี่ย
เออแม่น เอาสิจี้กันแล้วบ่หัน
นะครับท่านผู้ชม อ่ะมากราบมาไหว้ขอปู่ขุนหารพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้อของเมื่อวันที่สามสิบธันวานะครับสาธุ
ครับ สา ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปู่ขุนหาญผู้ยิ่งใหญ่ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่ขุนหาญผู้มีความเมตตาต่อลูกต่อหลานต่อชาวบ้านดอนขามต่ออ่าชุมชนในละแวกนี้และทั่วโลก มื้อนี้ ทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิมพอต้องแลคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยเบ้าเขียด ครับ
บอก
การกลัวมึง
บอก บอกตอน
ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้
เราอยู่
ด้วยความศรัทธาและด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ที่สิเป็นสะพานบุญ
อ่ะ เอาไปยัง
เชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอชมบารมีรอชมความศักดิ์สิทธิ์รอโชคลาภนำปู่ขุนหาญ มื้อนี้ลูกหลานจึงได้มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นงวด สุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ปู่ขุนหาญโปรดเมตตาสงสารลูกหลาน ซึ่งเป็นลูกหลาน ของปู่ขุนหาญ มาโดยตลอด ให้โชคให้ลาภส่งท้ายปีเก่าสามโตตรงๆปังๆ ให้ลูกให้หลานได้นำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านสู่ผู้สู่คนให้พ้นจากหนี้สินให้พ้นจากความทุกข์ความยากเพื่อเป็นทานบารมีให้กับลูกกับหลานให้กับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนให้เพิ่นหลุดพ้นจากความทุกข์ยากด้วยเถินปู่ขุนหาญเลยสาธุสาธุสาธุ
ปังปัง
เป็นหมดหนีหมดสีนะท่านผู้ชมเนาะ
ได้ทั่วหน้าทั่วตากัน
สาธุ
อืม หมดหนีหมดสีกันโลดกูเอ้ยเอาปังๆหมดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สาธุเออ บุบุหรี่ยาสูบก็ต่อให้แล้วเด้อ
อืม
ยาสูบ
ปู่เอ้ย
ตัวใดล่ะ
ยาซ่องยาดี
ยาสูบยาซอง สาธุ มึงอาบเขย่าเซียมซีเด้อ
อ่ะ เอาเอาบ่
เออ
เอาสิเอาต่อยซะไป อ่ะ ให้เคลียร์ได้ก่อน
ผมทำตาว่าหูเรียงหูเล่าได้อีหลีครับ ทำตาว่าสนใจไหมท่านผู้ชม
เออ สาธุ
อ่ะ
โอ้ยก็
เออ
ตั้งแต่ได้เมื่อเอาก็บ่ให้เนาะ
ว่าทุกคนเลยเราเนาะ
เออ
ผู้ ผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์หมู่นี้
ปังตรงปังปังให้ท่านผู้ชมเนาะ
ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มากับทีมงานนุ่มอามมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซน
อืม บ่เขียดบ่ให้
พอทองแหล่คนเดิมหมู่นี้
ก็เจ็บไม่
ขอขอบคุณปูยอดหลังเนาะครับเนาะให้ช่องพอทองแหล่คนเดิมมาเขาทั้งสามตัวสองตัว
สาธุ
งวดที่ผ่านมากับเขา
ถูกผมนะ
วันนี้
ถูกแก่
พอทองแหล่คนเดิมขอให้ปูหยิบเลขเซียมซี่
เอ้า
ถูกแก่ท่านผู้ชม
เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคม
ถูกแก่
ธูปแตก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกบอกให้แก่ เอฟ ซี ทีมงานนุกอามทุกคนเนาะครับเนาะเป็นของขวัญปีใหม่หมายแรกเชิญครับท่านเอ้า
เออธูปแตกปังแท้
ถูกแก่ อ๋อมาแล้วคือเป็นไปไหน ก็คือแก่นั่นแหละ
อืม
ก็คือแก่คือแก่ท่านผู้ชม
พูดแตกนะท่านผู้ชม
ธูปแตกจริงนะ
หมายแรก
อ้าว อวินบอกก้าวเพลิน
บ่เห็นองค์
ครั้งแรกครับผมได้มาหมายเลขสี่ครับผม
หมายแรก
สี่ครับ
หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมหมายเลขสี่
หมายที่สองครับท่านเอ้า
คือ ก็มันจะเด็กถูกแตกนะ เอาที่แตกขาย
แตกผ่ากลางเลยท่านผู้ชมเลขธูปแตก
อืม
ผ่ากลางเลยครับ
ข้อยคิดว่าเลขธูปเข้ามั้ง
หมายที่สอง
หมายที่สองครับผมท่านผู้ชม ได้มาหมายเลขหนึ่งครับ
เนาะสี่หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
สี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งหรือสี่
ท่านผู้ชม
สี่หนึ่งนะ
เจ็ด
งาม
ครับท่านผู้ชม
งาม
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้อง
พี่น้อง
สวย
กันนะครับ
กัน
สี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดเนาะค่ะ
สามสามสิบธันวาอ่าจะเป็นวันเสาร์ครับ
วันเสาร์บ่
ครับ เอา หมายที่สามหมายตัดสินครับปู
วันเสาร์มีเบิด เฮ้ยอิหยัง
เก้าอี้ เก้าอี้
อิหยัง
อะไรอยู่วะ
บอกครับ
เก้าอี้วะ เก้าอี้ท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม อ้าว
เอาละครับหมายที่
สี
หมายที่สาม
่ บังหันเลข
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
หนึ่งครับยัง
สี่หนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
สี่หนึ่งหรือสี่เจ็ด
ฮะ
ค่ะ
สี่หนึ่งสาม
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 เอา
หรือสี่เจ็ดสาม
สี่สามนี่นี่เลขรถมาวินเหนียว
อ้าว
นั่นเห็นบ่เข้า
เอา
เป๊ะเชะ
เลย
เฮ้ย
เชะป้าท่านผู้ชม
สี่สาม
ท่านผู้ชม
เฮ้ย
เออ
น้องบามมาวินพารถมาหาปู่ขุนหาญ
อันนี้ครั้งแรกบ่ครับ
ครั้งแรก
เอา
ครั้งแรก
เอาแล้วบัดที่นี่แสดงว่าเพิ่น
อ่ะ สี่หนึ่งสามสี่เจ็ด
มาวิน
ครั้งแรก
สามท่านผู้ชมนะครับ
ครั้งแรก
แสดงว่า
เอาวันที่มีใครจับเลขใคร
ก็เป็นไปได้
แม่นครั้งแรกเนาะค่ะ
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
เลขใคร
เป็นไปได้นะครับเนาะเออเป็นไปได้เพราะว่าครั้งแรกของ
จับเบิ้งอ่ะ
แต่ว่าปู่ขุนหาญของรถมาวินมา
ของมาวิน แดง
เฮ้ยเอาวิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ท่านผู้ชม
เก้าอี้ เก้าอี้ตู้
คล้ายๆมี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  มีคนลากเก้าอี้มา
เห็นเห็น
มานั่งดู ดูดูเราอนุมาม
เอา
เก้าอี้เห็นเห็นเลยท่านผู้ชม
เก้าอี้ เก้าอี้เลขอีหยังน่ะ สองห้าห้า
อาวินเห็นเห็นวะ มันเป็นยังมันเป็นยังจับใครไปไม่ต้องไม่ต้องนี่เดี๋ยวเพิ่งจับใครไปเลยอาวินล่วง
บอกใครได้ไหบ่แม่นว่าจับใคร
เออบอกผิด
เอา จับบ่ถึงเขากับรถเจ้าบ่
สาธุ
คอยบอกพี่ว่าว่าจับใครไปท่านผู้ชม
คนๆซะก่อน
อืม
สาธุสาธุเด้อปูนหานโดยลูกหลานขอเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อุ้ยหนาวเลยท่าน หนาวหนาวหนาว
ให้ได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพัน
รู้แต่ว่า
ว้ายเลขธูปแตกคาเกิงเลย
ห้าร้อยหกสิบหกเด้อสา
เออว่า
เอาคือสิเห็นทัน
ธุ
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
อามเห็นเก้าอี้
เออวันเฮ้ยไอ้วินวินเอาวิน
เอาค่ะท่านผู้ชม
ฮะ
เฮ้ย
เมื่อล่ม
บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ล่มกับชีวิตปนั้น
คือลมก็บ่บ่แม่นกู
แต่ปูยันตัวคุณหาแล้วก็ว่าปูคุณหา
ต้อง ท่านผู้ชมต้องมี
ปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
บางสิ่งบางอย่างลากเก้าอี้มามานั่งเพื่อจะมาดู
เห็นเห็นนะครับท่านผู้ชม
มาดูทีมงาน
ลมก็บ่กล้าพัด
ยันตัวคุณหานะครับ มางามคนว่าบ่คนบ่ดูที่ยังไหนนะครับ
เอาวินลงไปนะ ลงไป เอา ลูกแรกครับผม
อะไรล่ะ
ลูกแรกได้มาหมายเลขสองครับหมายเลขสองครับท่านผู้ชม เอาวิน
อ่า
ยิงเดี๋ยววิน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นดูดิพูดถึงยกขึ้นเบียง
เอาโอ๊ย
เดี๋ยวนี่ ลูกแรกสอง
อ่า
ลูกที่สองครับ
เฮ้ยเฮ้ยตาม เฮ้ย
เฮ้ย เป็นสิ เอาเร็วๆ
เอา
ลูกที่สอง
แต่โอ้เย็น
เอา
เจ็ดครับ
เจ็ด
เจ็ด
สองเจ็ด
เจ็ดเร็วๆอา
สองเจ็ด สองเจ็ด
ดวนจีไปที่จ๋าเลย
เลขสองเจ็ด
สองเจ็ดท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่สองเจ็ดวะ
สองเจ็ด
แม่นสอง
สองเจ็ด สองเจ็ดบริมา
โอ้
ที่มาสิ
สองเจ็ดสองเจ็ดหก
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกอย่างงามเลย
สองเจ็ดหกหรือสองหนึ่งหก
สองเจ็ดหก
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
สองเจ็ดหก
เลขไข่
สองเจ็ดหกสองเจ็ดเก้าสองหนึ่งเก้าก็ได้
สองเจ็ด
อุ้ย
ไป
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ปีหน้า
อ่ะ
ปีหน้าหกเจ็ดนะครับ
เอาเอาไปทั้ง
ปีหน้าพ่อสองหกเจ็ด
เออหกเจ็ด
อ่ะ
เออปีหน้าบัดที่นี่เพิ่นอาจสิลาออก
เป็นหยัง
โอ้โอ้
เจ็ดหกก็ได้
เอาแมนแมนดู
ไม่
ปีหน้ามันเป็น
ปีหน้าปี
หกเจ็ดเจ็ด
เป็นพ่อสอไหมนะครับ
หกเจ็ด ใช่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 
ระวังครับตัวนี้
นะครับ
ฮะ
อะไรเกิดขึ้นได้
สองหกเจ็ดบ่
อ่า
ท่านผู้ชม
พศสองพัน
บ่ยัง
เอาสามโตเลยต้น
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฮะ
ห้า
ว่าไง
เจ็ดหก
เห็นปะ เห็นเนี่ย
หรือสองเจ็ดหก
ลมบ่
ใช่ปะ
อ่าเจ็ดหกหรือสองเจ็ดหกมันคือ
เลขทูปหาหนึ่งเจ็ดแตกเคืองผ้าเคืองเลย
ลมบ่
ก็
ใจเย็น
พอท่อ
ใจเย็นใจเย็น
มาวิทย์เนี่ย
อืม
บ่ต้องบ่ต้องห้าหนึ่งเจ็ดหรือห้าสอง
แมน
เห็นไหม
เจ็ดอ่ะต่อยเบิ่งดีๆดิ
สองต้น สองคือหนึ่ง
หนึ่งพาเคืองเลย
นี่
ห้าสองเจ็ดหรือห้าอิหยังห้าหนึ่งเจ็ดหรือห้าสองเจ็ดเบิ่งดีๆ
หาหนึ่ง
ไอ้
บ่มีหัว
ห้าสองเจ็ดตัวห้าเป็นเลขสองก็ได้นะครับท่านผู้ชม
หัว เห็นไหม
ตัวตัวนี่เป็นเลขเออเลขหนึ่งนี่เป็นเลขสองก็ได้
แม่นบ่
พอมันมันพากลาง
กับว่าห้าหนึ่งเจ็ดกับห้าสองเจ็ดอะท่านผู้ชม
อ่า
คือคือขันมันแตกนี่มันเป็นปัญหาแน่นะ
มันพากลางออกมา แมน
แม่น แต่ว่าคิดว่าปังแท้งวดนี้แตกผ้าเคืองอย่างสวยเลย
นะครับท่านผู้ชม
ไอ้ครับไอ้เนี่ยนะครับเนาะนี่แหละนี่แหละเพิ่น
งามค่ะ
เสียวเก้าอี้
ให้พิเศษนะครับเนาะ
หาหนึ่งเจ็ด
เสียวเก้าอี้
ผู้คุณหารผู้ทำผิด
ไปเอาสิเอาวินเดี๋ยวมาเก้าอี้กันดีกว่าป่ะ
ให้พิเศษแก้พวกผู้ขาเนาะครับเนาะ
ไป
ไปท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลขทูบด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขทูบแตก
ไปเพิ่นไปกลับไปกับ
เออ
ไม่ไม่
ข้าเพิ่นมาเบิ่งไป
ไหมไปแล้วไหมไปแล้วด้านผ้ากลาง
ไม่แล้วไม่เบิดแล้ว
ข้าเพิ่นมาเบิ่งไป
เลยอาม
เห็นท่านผู้ชมไป
ไป
ไปไปนะครับ
โอ้ยโอ้ย
พอต้องเรียกกัน
โอ้ยลูกเนี่ย
ขยับขยายเจ้าก้อนบัดที่นี่
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปโอเคครับนี่
ไปเลย
ห้าเทียม
ครับท่านผู้ชม
ลมพัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูเก้าอี้ก่อนนะครับเก้าอี้ตัวนี้
สองห้าห้าเก้าเดี๋ยวว่าคุณ
ก่อนหน้านั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้
แต่ว่า
แต่คล้ายๆกับว่ามีนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับ
แต่เรื่องนี้ มีคน
ลากมา
มันแน่ด้วยนะ
อยู่ตรงนี้เพื่อจะมานั่งดูทีมงาน
เลขเก้าเลย
ในการขอโชคลาภหรือเปล่า
เลขเก้า
หนึ่งสาม
ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสามมคสองห้าห้าเก้า
หนึ่งสามนาทีหนึ่งแปดได้หนึ่ง
เฮ้
แปด
เอ้าแม่นบ่
อืม
เฮ้ย
เอา
ตาตกใจมัน
แปดว่านั่น
เออหนึ่งแปด
อืม
เห็นเป็นหนึ่งสามเด็กกันไหน
หนึ่งแปด
อืม
มีนาคมบอก
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
มกราคมบอก
สิบแปดมข้อสองห้าห้าเก้านะครับท่านผู้ชม
สองห้าห้าเก้า
อ้าวตามนั้นนะครับ
หนึ่งแปดมคสองห้าห้าเก้า
คือคือสองเก้าห้าเก้าเนาะ
แมนคือสองเก้าห้าเก้าเอา
เห็นเห็นเตี้ยเก้าอี้ที่มีกันได้
สองเก้าห้าเก้าเนี่ย
เนาะ
เก้าอี้เก้าอี้คือวะ
ว่าต้องแลแมนแมน
เออสองห้าห้าเก้า
เออ
อืม
สองห้าห้าเก้าแต่ว่าคือสองเก้าห้าเก้า
มันคือสองเก้าห้าเก้าไหม
เออ
เนาะค่ะเก้าอี้ดี
อ้าว นะครับ
คือจะมีคนสูตรมาแต่ว่าบ่มีคนสูตรค่ะท่านผู้
โบเบนะครับ
ไปเดี๋ยว
ชม
คือ
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเลขทูบก่อนนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าลมพัดก็บ่แม่น
เลขทูบ
สองสองเก้า
ผ้ากลางนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่า
แตกผ้ากลางเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ผู้คุณหารไป
เป็น
เห็นเห็นเลยอ่ะ
เห็นเห็นเลย
เห็นเห็นเลยหรือ
เลขเลขเลขที่แตกตัวแรกนะครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะท่านผู้ชม
ที่ผ่าลงมาตัวแรกเป็นเลขห้า
พอท้องแลสงสัยว่าเก้าอี้ที่ขาหยัง
แล้วมาตัวที่สองนี่เป็นเลขหนึ่ง
ไปเห็นไปเห็นเห็นเก้าอี้ผู้คุณหาร
แล้วก็เป็นเลขเจ็ด
อืม
ผู้ชม ว่า
เลขห้าที่แตกตัวข้างบนคล้ายๆเป็นเลข
นี่เลยพยายามที่อยู่ที่
เก้าอี้มันมีขาเนี่ย
สอง
ก็แม่นอยู่มีมีขาแต่ว่ายางได้
เป็นปริศนานะครับปริศนาเลขธูป
เออมีขาแล้วก็ต้องยางได้ ผมบอกอะไร
ด้านขวามือนี้ไม่รู้ใครมาขอก่อนหน้านี้นะครับเป็นห้าสี่เจ็ด
ต่อหน้าต่อตาเลย อืม
นี่ผู้คุณหารนี่
แต่
บ่แน่เด้
มันคล้ายๆกับว่ามี
ส่งท้ายปีเก่า
มีห้า
ยาง
ต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ
มีเจ็ดเหมือนกันนะครับ
มาเลยกูคุณหานะครับ
มีห้าตัวแรกแล้วก็เจ็ดตัวสุดท้าย
ล่าสุดตรงนี้
แต่ห้าเลข
ฟังไง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ธูปที่ทีมงานได้มาจุด
แล้วประตูเดียวได้
วันนี้ เลขห้า
ลมหนาว
ธูปแตกผ่ากลางลงมาเลยนะครับคุณผู้ชม
เย็นป่วยป่วยเลยที่ ก็เลยก็ยังมีจุดบ่ได้ได้เลย
แปลกมากเลยนะครับ แปลกมากครับที่เลขธูป มาตรงกันเป็นห้าและเจ็ดตรงกันมากครับ
ไม่เป็นไร
ตามนั้นนะครับ โชคดีปังๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับการมาขอโชคกับปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ ขุนหาญเด้อ เฮ้ยเฮ้ยอาม เฮ้ยอามเฮ้ยอาม
อาวิน เห็นเห็นเลย
เฮ้ย
เห็นเลย นี่ เห็นเลยอาวิน
โอ้ย ไปเฝ้าไฟเพิ่งเด็กถูก
อีอีคนลุกเลย ลุกเลย นะครับ เราต้องถูกแต่ว่า
เลขธูปแตก
ตัวลงตัวไหนก่อนทูบแตกว่าหาหนึ่งเจ็ดว่ะ
หาหนึ่งเจ็ดแล้วครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชม แล้วทูบขวามือห้าสี่เจ็ดนะ ทูบทูบแตกก็คือวันนี้จุดทูบท่านผู้ชมทูบแตก
แต่ว่าธูปธูปตัวนั้นเป็นผู้ใดมามาขอมันมา เพราะว่ามีหามีหายุดตัวแรกคือกัน
ธูปแตกเป็นหาหนึ่งเจ็ด
แล้วก็ตัวตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดเลขเจ็ดคือกันไหม
โอ้
ซ้ำเลขตัวเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าขันกลางคือคือเลขหนึ่ง กับเลขสี่มันต่างกัน
ยังไง
ไม่ยัง เอ้า
ไม่ยังพูด
คุณ
เห็นยัง
นั่งอยู่นี่ประ ประตูที่ปิดใส่พอต้องแยกเขาเติม
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้ายุพีว่าแมนบอกเจ้าดังยุพีว่าแมนบอก
เออ บ่นั่งอยู่นี่นั่งเบิ่งเจ้าอยู่
เออ
นี่นั่งอยู่ที่
เออ
อืม
อยู่จังซี่ตลอดประตูประตูไรนี่
โอ้ประตูเปิดเอง
อืม
ประตูปิดเอง
โอ้ย
อะไรนี่พอต้องแยกกับประตูนี่เป็นจังซี่ มูเป็นหลวด เดียวกับเป็นเดียวกับมันนี่เลยว่า
มีอย่างว่า
ต้องให้ร่มมากอ่านต้องให้ร่มมากแต่
ว่าลมมาก
แต่ว่า
มันหนักมันมันตัวหนัก
ตัวมันหนัก ไปอวิน ไปบอกข้าวเพิ่นไปไปเล่าเพิ่น
ไปกราบลากราบลาปู่ขุนหาญ
เล่าเพิ่นดี ครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
เอาวิน
สำหรับคลิปนี้
หลังหลังหลัง เบิ่งหาเรื่องตึงแห้ง
โอ้ยตกใจอยู่เลย
โอ้
โรงแรมถ่วง อย่าเลย
โอ้ย
ก็เป็นยังอ่ะท่านผู้ชม นะครับบอกบอกข้าวเพิ่นนะวิน บอกข้าวปู นะครับ ทางต้องคุณต้องมีเล่น
ตกใจเลย
บอกกล่าวปูนะครับท่านผู้ชมบอกกล่าวปูแล้วจะปูขุนหาญ นะครับ หมดสีมาขอให้แล้วนะครับฟังฟังให้ดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วกันหนุ่มอังคนเดิมมาวิน Channel พัฒนาแหลกคนเดิมพัฒนาคุณมีเป็นนะครับผมนะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลาปู่ขุนหาญไปแล้วนะครับ
ครับ
ให้ชัดท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีปังๆนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับพ่อทองแหล่คนเดิม
เจ้าตัวเขามากเลยอย่างที่ก่อน เดี๋ยวคนลุก
สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
มีมีมุมตัวมันนั่นเลย
สวัสดีครับ
ไปทุกตัว เห็นปะเห็นปะนั่น เห็นปะ
เฮ้ยเห็นอย่างบ่เป็นเลย
นั่นอ่ะนี่ปิดกล้องเลยนี่
ไปนะครับ สวัสดีครับ
ผมปิดกล้อง.